สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมย์ก็จะชวนทุกคนนะคะ มาทานยำมะม่วงค่ะ เป็นยำมะม่วงใส่ปลากรอบนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาลองทานกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับยำมะม่วงจานนี้นะคะ เมย์ก็สั่ง Delivery มาเหมือนเช่นเคยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่นะคะ คน คือแบบไม่เปรี้ยวมากจนเกินไปอะ รสชาติกำลังพอดีค่ะ เพราะเมย์สั่งที่ร้านว่าเอาเผ็ดน้อยค่ะ ปกติถ้าไม่บอกเผ็ดน้อยหรือว่าเผ็ดมากอะไรอะ คือเขาทำมาแบบว่าค่อนข้างรสจัดค่ะ วันนี้ก็เลยทานสั่งแบบว่าเผ็ดน้อยเนี่ยนะคะทุกคน เป็นปลากรอบค่ะ ใส่ถั่วด้วยค่ะ แล้วก็มีกุ้งแห้งค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่นะคะ แก้ง่วงยามบ่ายได้ดีทีเดียวค่ะ เอาน้ำด้วยค่ะ
น้ำน้ำน้ำ
เนี่ยค่ะ เส้นมะม่วงของเขาก็กรอบนะคะทุกคน นะคะ